มีแต่คนถามว่าไปทำอะไรมาเนี่ยโชว์โชว์วันแรกเพื่อนบอก
แหมว่าแม่จะบอกเพื่อน
เฮ้ย ตกใจบอกไม่นึกว่าพี่จะไปทำจริงๆ บอกอ่ะ เขาบอกงั้นวันที่ยี่สิบเก้าหนูบินมาแล้วเดี๋ยว บอกเดี๋ยวฉันจ่ายให้ก่อน
แม่จ่ายให้ก่อนด้วย
แม่ใจก่อนเถอะ
อ่า อ่า
เรามาเป็นหนูทดลองให้เขาด้วย
ใช่
เออ แล้วเราจะออกเงินให้เขาด้วยเออ
อืม
อันนี้ใช่แม่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องไม่อยากจะพูดถึง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ใช่สิคะ
เพราะแบบว่า
โอ้โห ผิดกันยังกับฟ้ากับดินเลย
โอ้โห้
โอ ยสุดยอดนะ ถ้ารู้อย่างนี้มาแต่ห้าสิบ
แต่ตอนนี้ก็
โอ้โห ได้ผลเกินคาด โอ้โห
อืม
ไม่คิดเลยว่าจะเราจะมีความสุข มีความสวยขนาดนี้นะ เกิดมาชาติหนึ่งได้สวย โอ้โห ตอนแรกนะ บอกอุ้ยทำไง หนังตาเราก็ตกเราก็เหี่ยว ใครไปไหนก็เรียกแต่ป้าป้า เมื่อไหร่ใครจะเรียกเราเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่สักทีหนึ่งก็บอกเอาละกูจะต้องทำให้ได้เลย อืม
อืมก็
ความสุขบั้นปลายในชีวิต
ก็กังวลตรงตรงไหนตรง
ตรงแก้มตรงร่องแก้มกับไอ้ตรงเหนียงตรงเนี้ย
อ๋อตรงแก้มแก้มที่มันหย่อนคล้อยใช่ไหม
อืม เนี่ยกับไอ้ตรงเนี้ยฮะเนี่ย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 
ครับโอ้โห
อื ม
แต่อันนี้คือเพิ่งเพิ่งทำมากี่วันฮะ
ได้เก้าวันค่ะ
ก็คือดึงหน้า
ดึงสอง
สองช่วง
สองช่วงค่ะ
facelock สองช่วงเลย
ค่ะ
เก้าวันเอง
อ๋อ
แล้วเป็นไงบ้างฮะแบบเก้าวันที่ผ่านมา
โอ้ย ภูมิใจมากเลย ภูมิใจแต่วันแรกเลยค่ะ
ก็แล้วอ่าอ่าเดี๋ยวเอาลงก็ได้ ก็คือแล้วเป็นไงบ้างฮะเก้าวันคือเจ็บไหมปวดไหม
ไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะ แต่รู้สึกตึงๆในไอ้แบบนะตึบตึบตึบอ่ะคล้ายๆเหมือนเส้นประสาทหรืออะไรเนี่ย
อ่า
เนี่ย
ก็ตึงๆเฉยๆอ่าแล้วตอนนี้ก็คือแบบก็ไม่ไม่เจ็บ
ตึงๆเฉยๆ ไม่เจ็บ
ไม่ปวด
ไม่ปวด แต่มีความตึงอยู่นิดๆ
อืม ครับแล้วตอนแรกคิดว่าอายุจะเจ็ดสิบแล้วเนี่ยพี่คิดว่าควรจะทำไหมหรือไม่ควรทำ
โอ้โห ควรทำมาก ถ้ารู้อย่างนี้บอกจะมาแต่ห้าสิบ
อืม
จะได้คุ้มมากกว่านี้อีก
แล้ว แล้วกลัวว่ามันจะปลอดภัยไหมอะไรไหม
โอ้ย มาเห็นแล้วปลอดภัยมาก สุดยอด
คือคือยังไงพี่แบบพี่ศึกษามายังไง
ไม่ คือมา มา มา มาเห็นด้วยตัวเอง แล้วประทับใจในบุคลากร ประทับใจในฝีมือ โอ้โหสุดยอดมากเลย
อ๋อ
เนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่มาทำอย่างนี้
ก็คือพี่
แล้วมาเจอ นับว่าเป็นบุญของเรานะ ที่มาเจอดีๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปแก้ ไม่ต้องไปทำอะไร
อ๋อก็คือพี่บินบินมาจากที่ไหนฮะ
ไม่ค่ะ อยู่พัทยาค่ะ
อยู่พัทยาขับขับรถมา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมาตรงมาเพื่อทำตรงนี้เลย
เพื่อทำตรงนี้โดยเฉพาะ
แล้วตอนแรกพี่รู้จักธีรพรคลินิกไหมฮะ
ไม่รู้จักไม่อะไรเลยค่ะ
ก็เพื่อนแนะนำมาถึงมา
เพื่อน เพื่อนแนะนำมาก็โทร ก็มาหาใน เฟซบุ๊ก หาเบอร์
อื
เสร็จแล้วก็โทรมาคุยแล้วเขาให้ add ไลน์แล้วก็ส่งหน้ามาใน add ไลน์แล้วเขาก็ตอบไปบอกต้องทำสองโอเค
เออ
ทำได้เลยถ้าได้ได้ก่อนวันที่สิบ
ก็ทำเลย
บอกเขาบอกได้วันที่เก้างั้นโอนเงิน เรียบร้อยกลัวไม่ได้
เรียบร้อย คงไม่ได้
<laughs> ก็ไม่ได้ทำ
<laughs> แล้วเราได้ศึกษาหาข้อมูลแบบเยอะไหม
ไม่ ไม่ไม่ศึกษาเลยค่ะ
เพื่อนบอกปุ๊บมาปั๊บ
มาปั๊บ
อ๋อ
เราต้องตั้งใจแน่วแน่ว่าต้องดี
แล้วก็คือ
แล้วก็ประทับใจ
ประทับใจคุ้มค่าไหม
คุ้มคุ้มจริงๆคิดว่าเราเป็นบุญวาสนาด้วยนะเราไม่ได้มาเจอของดีๆ
อ่ะสุดท้ายฝากบอกถึงคนที่กำลังตัดสินใจหน่อยครับ
โอ้ยมาเลยนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากเลยนะคะธีรพรคลินิกนี่บายหมอชลธิศเนี่ยโอ้โหสุดยอดทั้งบุคลากรทั้งหมอ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆค่ะกล้าการันตีด้วยอายุขนาดนี้กล้าการันตีได้เลย